สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นสัญญาณดีๆนะครับ หลังจากที่มีการ rebound หรือ turnaround กลับขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะย้ำเกี่ยวกับการมีสัญญาณการกลับตัวของราคานะครับ ซึ่งเราจะค่อยๆชี้ให้เห็นว่า ตัวใดบ้างนะครับที่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ซึ่งนะครับการกลับตัวของราคามันต้องอยู่ที่แท่งเทียนนะครับ ราคาของการกลับตัวนะครับ ตัวนี้เราก็จะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า สัญญาณการกลับตัวนั้นมันมาจากเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราจะดูจากตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่าตรงนี้มีสัญญาณการสั่งการสั่งซื้อใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือจังหวะการกลับตัว ตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับ การกลับตัวนะครับ พอหลังจากมีสัญญาณการกลับตัว มันจะเป็นแท่งเทียน สาม แท่งนะครับ ที่บอกว่ามันจะมีการ turnaround นะครับ แล้วพอหลังจากมีสัญญาณพวกนี้เสร็จเราก็ต้องมาดูจังหวะการเคลื่อนตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ คือการเคลื่อนตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ หลังจากที่มีการ rebound นะครับ มีสัญญาณสั่งการกลับตัวนะครับ ดังนั้นจากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะการเคลื่อนการการสัญญาณการ rebound นั้นก็มีสัญญาณเข้ามาราคาก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่ได้วงกลมเอาไว้นะครับ มีสัญญาณปุ๊บก็ดีดกลับขึ้นมา แล้วก็มีการย่อตัวลงมา มีการขายทำกำไรนะครับ ก่อนที่จะย่อลงมาแล้วมีสัญญาณการ rebound ก็กลับขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จมันก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านบนสุดของตัว linear regression นะครับ ตรงนี้ สอง จังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะการที่ราคาเคลื่อนตัวของเทคนิคโดยรวมใหญ่ๆนะครับ เพื่อเพื่อคือปกติถ้ามันขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นเช่นนี้นะครับ มันจะไปตรงนี้แล้วก็จะมาตรงนี้ แล้วก็จะย่อตัวแล้วก็พุ่งไปชนตรงนี้เพื่อ เปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ แกน linear regression สีเขียวสีแดงนี่นะครับ เพื่อให้มัน sideway up ขึ้นไป นี่คือ สัญญาณเบื้องต้นนะครับในการที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ตัวนี้เราดูจากสัญญาณของ Luna นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะทำทำอย่างที่ลุงได้ได้เรียนให้ทุกคนทราบ มันก็จะลงมาแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้ามันยังคงรักษาสัญญาณอย่างนี้ แล้วก็ ย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไป แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้จังหวะของการของการเคลื่อนตัวนั้นนะครับ ทีนี้มันจะกลับตัวนะครับ หมายว่าพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ มันจะส่งผลให้ตรงนี้ราคานี้จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปด้านนี้นะครับ พอเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เสร็จนะครับ ราคาก็ ราคาของตัว linear regression เนี่ยมันก็จะ sideway มันก็จะหักกลับขึ้นไปด้านนี้นะครับ เส้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนจะ อยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เราก็ต้องรอสัญญาณพวกนี้นะครับ จังหวะนี้ก็คือประมาณสัก อีก สอง อาทิตย์ข้างหน้านะครับ เห็นว่าในอีก สอง อาทิตย์ข้างหน้าคือราคามันจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จังหวะก็ค่อยๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนแกนของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป ถ้ามันยังสามารถ sideway ไปทาง ชนด้านบนกรอบด้านบนได้อีกนะครับแล้วทีนี้นะครับราคาของเหรียญนะครับมันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปที่ประมาณใกล้หนึ่งสตางค์นะครับถ้ามันสามารถกลับตัวแบบนี้ได้นะครับนี่ก็เหมือนเป็นสัญญาณการของราคานะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราย่อตัวมันย่อมันลงไปแล้วก็ ลงมานับลำดับของกราฟดูนะครับจบกราฟที่ห้าจะไปขึ้นไปกราฟที่ที่หนึ่งที่สองใหม่นะครับก็เป็นจังหวะให้เห็นว่าจังหวะมันจะมีโอกาสที่จะพุ่ง sideway up ขึ้นไปจำได้ไหมครับจังหวะของการขึ้นการลงของ อ่าราคาของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ถ้ามันอยู่ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปนะครับก็คือตั้งแต่จุดนี้ขึ้นไปนะครับเส้นห้าสิบเนี่ยครับก็มีความหมายว่าราคาแท่งเทียนจะเป็นสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ คือตั้งแต่ ถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาชนห้าสิบขึ้นไปมันจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปก็คือมีแรงซื้อเยอะนะครับ มี volume ซื้อเยอะเข้าไปจังหวะและสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากตัวนี้เราก็จะพอ อนุมานหรือเดาได้ว่าราคามันจะเริ่ม สวิงตัวกลับขึ้นไปขอให้มีแรงซื้อนะครับหมายว่าให้ไม่มีให้มี volume เข้าและให้เป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวแบบนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการย่อตัวนิดหน่อยนะครับย่อตัวแต่ราคาก็ยังคงประมาณ sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้างแล้วก็จะมีการย่อตัวแล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้คือการจะเปลี่ยนแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเดี๋ยวเรารอดูในวันถัดไปนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้คือ ลักษณะการ เคลื่อนตัวในการกลับทิศทางของราคานะครับอันนี้เราก็ดูแบบนี้เราก็ น่าจะมี กำลังใจขึ้นนะครับสำหรับท่านนักลงทุน ที่รอความหวังอยู่นะครับว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับส่วนลุงก็ยังคงรออยู่ที่ประมาณศูนย์ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับลุงก็เข้าไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหก นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกไอ้หกศูนย์ หกห้าหกศูนย์นะครับคือ มันจะต้องดีดกลับไปที่บริเวณนี้เท่านั้นหรือไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ ถึงจะได้กำไรของลุงถึงจะได้ ลุงถึงจะได้เริ่มมีกำไรนะครับ ก็เหมือนกับว่าลุงก็ติดดอยอยู่นะครับ แต่ดอยของลุงนั้นมีโอกาสที่จะกลับเข้ามานะครับ ถามว่าพอกลับเข้ามาเสร็จปุ๊บ ลุงจะขายเลยหรือเปล่ายังไม่ขายนะครับ ไม่ขายเพราะอะไรครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันยังคงเพิ่งเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบเองเพิ่งขึ้นไปที่ห้าสิบก็หมายว่าราคามันก็จะดีดยาวขึ้นไป แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นไปต่อต่อเนื่องนะครับแต่ว่าสุดท้ายยังไงมันต้องอยู่ในกรอบ linear regression นะครับยังไงก็ต้องยึดหลักการ หลักการของการขึ้นการลงของราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลา นะครับแล้วก็มีทิศทางไปทางขวามือเป็นแบบ infinity นะครับ อะไรก็ตามที่ราคาสูงสุดลงมาต่ำสุดมันก็จะดีดขึ้นไป ด้านบนสุดแล้วก็จะลงมาด้านล่างสุดแล้วก็จะดีดขึ้นไปด้านบนสุดสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับสังเกตเห็นไหมครับอันนี้ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำแล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดอีกรอบหนึ่งเป็นจังหวะ sideway up พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูตรง อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับว่า ถ้ามันพุ่งขึ้นไปแล้วมันย่อตัว แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนเส้น เจ็ดสิบ มันก็จะ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ลงมาที่ ยี่สิบ อีกรอบหนึ่ง โดยทั่วไปจะเป็นเช่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้า ลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามันจะมีลักษณะการต่อต้านก็คือว่า มันจะขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆย่อตัวแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ จนกระทั่งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ ตรงถึงตรงจุด เจ็ดสิบ ปุ๊บ ก็เป็นการขาย ก็คือเป็นจุดสูงสุดที่ให้ขาย ราคาตัวนี้ที่ เจ็ดสิบ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักราคาสัก ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ นะครับ ราคาก็จะประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดแรกที่ ลุงพิจารณาขายนะครับ พอขายเสร็จปุ๊บมันจะย่อตัวลงมานะครับ อันนี้เป็นการคาดเดาส่วนตัวของลุงเองนะครับ ทุกท่านทุกท่านต้องฟังด้วยด้วยการมี สติสัมปชัญญะแล้วก็มีวิจารณญาณนะครับ เพราะว่าลุงก็เลยทราบว่ามันคือ มันคือเทคนิคส่วนบุคคลที่เป็นการคาดเดาส่วนจะแม่นหรือไม่แม่นนั้น เราต้องรอดูกันต่อไปจากตรงนี้มาก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะย่อขึ้นมาเสร็จ แล้วทีนี้ในอาทิตย์ถัดไปก็จะเห็นว่าถ้ามันยังคง sideway ขึ้นไป มันก็เป็นแนวโน้มในการที่จะเป็นเป็นจังหวะ sideway up หรือ ราคาจะยิ่งพุ่งเหนือขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะพอดีกันพอดี อันนี้ลุงก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ในการที่ดูว่าลักษณะการเคลื่อนตัวของราคานั้น มันมีทิศทางเป็นอย่างไร อ้างอิงจาก Divergence Indicator ที่ที่ใช้ตัว สิบสี่ วัน ที่เป็นตัว อาร์ เอส ไอ สิบสี่ วัน ดูภาพแนวโน้มเป็นแบบนี้ อันนี้ท่านนักลงทุนหลายท่านมองแล้วก็ ถ้าเกิดเข้าใจวิธีการนี้ หรือวิธีการที่อ่านเกมแบบนี้ท่านก็น่าจะถ้าเป็นท่านที่มีเงินทุนอยู่แล้ว ท่านก็อาจจะรอจังหวะ ที่มันโค้งลงมาตรงนี้ก็ช้อนช้อนเยอะๆเลยแถวๆนี้นะครับ เสร็จแล้วพอพอช้อนเสร็จแล้วราคามันก็จะดีกลับขึ้นไปทำกำไรกับทุกท่านนะครับ ก็ถือเป็นจังหวะที่ น่าน่าเห็นน่าน่าจะน่าจะลงทุนหรือน่าจะเก็งกำไร ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ ถือว่ามันอาจจะเป็นแนวโน้มในการน่าสนใจและพึงพอใจในจุดจุดหนึ่ง แล้วก็ราคาก็ยังอยู่ที่ที่ ห้าสิบ พอดีนะครับ ราคามันกำลังเริ่มต้นที่เส้น ห้าสิบ พอดีนะครับ เส้น ห้าสิบ พอดี หมายความว่ามันยังคงจะ sideway หรือว่า สูงขึ้นได้อีก เพื่อเปลี่ยนแกนแกน linear regression นะครับ เราก็ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ในราคานี้เราก็ต้อง ลุ้นให้ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคามันก็จะค่อยๆดีดกลับมานะครับ ตอนนี้ก็ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก นะครับ ก็ถือว่ามันเริ่มดีดตัวกลับคืนมาตั้งแต่ต้นปี อันนี้ก็คือยังผ่านปีใหม่มาเพียง สาม วันแค่นั้นเอง นี่ก็เดือนมกรานะครับ ที่ดีที่สุดน่าจะรอถึงเดือนกุมภานะครับ รอดูรอลุ้นนะครับในจังหวะของเหรียญเขา หลังจากที่มีการเผากันเยอะแยะใน Binance ใน หลายๆ Exchange นะครับ ก็จะเริ่มกดดันให้ตัวเองของตัว Luna นั้นมีราคาพุ่งขึ้นมา อันนี้เราพูดถึง Luna ตัวเดียวก็ไปเกือบ สามสิบกว่านาทีแล้วนะครับตัวนี้ก็คือว่าสัญญาณอะไรเหรอที่บอกว่าสัญญาณอะไรเหรอที่บอกว่าราคานั้นตัวนี้นะครับก็ เราก็ดูจากตรงนี้นะครับ สัญญาณที่บอกว่า turnaround สามแท่งเทียนนี้นะครับ แท่งเทียนแรกเป็นสีสีแดงนะครับ ส่วนจะเป็นรูปลักษณ์ยังไงนั้นไม่ไม่เกี่ยวนะครับ แท่งเทียนที่สองเป็นลักษณะคล้ายๆ doji ส่วน doji นั้นจะสูงจะมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน หรือไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ขอให้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวที่สาม ต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียว หนาขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ถึงจะบอกว่า เป็นสัญญาณการกลับตัว ราคาก็ค่อยๆสูงขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ แล้วตอนนี้ราคาก็เป็นไส้เทียน มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายว่าในวันถัดไป ราคาก็เปิดมาเสมอเสมอหัวสุด แล้วก็ ราคาพุ่งขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นจังหวะสูงสุดของการอยู่บนกรอบ linear regression นะครับ คือกรอบสูงสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มันมีความเป็นไปได้หลายทางนะครับว่า มันจะ sideway down ลงมานะครับ หรือจะตัดสินใจ sideway ด้านข้าง แล้วก็พุ่งขึ้นไป ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะมันจะ sideway ขึ้นไปเพราะอะไรครับ ดูตรงนี้นะครับ มันย่อตัวลงมาแล้วขึ้นไป แล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเท่าเดิมนะครับ การเบี่ยงตัวขึ้นไปด้านบนนั้นจะสูงมากนะครับ จะสูงมาก ถ้ามีการย่อตัวแล้วไม่ไม่ถึงไม่ถึงจุดด้านบนตรงนี้นะครับ มันก็จะย่อตัวต่ำๆแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือทิศทางการเคลื่อนตัวของราคานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ก็ต้อง อาศัยประสบการณ์อาศัย วิธีการดูเก่าๆนะครับ เราต้องมีความคุ้นชินกับ รูปแบบของการเคลื่อนตัวของราคาแบบนี้นะครับ การเคลื่อนตัวของเขาก็มันจะเป็นมันจะเป็นรูปแบบเดิมๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวเดิมๆก็จะเห็นว่า มันก็เกิดเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะครับ มันก็มีการโค้งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ย่อตัวลงมา แต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่สามารถ พุ่งขึ้นไปได้มันก็ sideway ลงมา อันนี้คือจุดแรกนะครับ แบบนี้คือการโค้งแบบนี้คือการที่จะกลับด้าน ซึ่งจะไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กดลงมานะครับ คือโค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไป แล้วก็โค้งขึ้นไป แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปแบบนี้นะครับ sideway up ขึ้นไปแบบนี้ ราคาก็จะไป สูงขึ้นไปนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามเจ็ด ดอลลาร์อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเป็นทิศทางของการที่บอกว่าการ rebound ในรอบใหญ่รอบหนึ่งก็กำลังจะกลับจะเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นเราก็ต้องพูดถึง กล่าวถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับในต้นปีนี้ก็คือดวงดาวเรียงกัน เจ็ด ดวงเมื่อสิ้นเมื่อ สิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับทิศทางของราคาก็เลยทะยานพุ่งขึ้นมา ประเด็นสำคัญก็คือว่าราคาทองราคาทองคำนะครับทองคำนั้นพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ อย่างที่เราคาดการไว้ก่อนในคลิปก่อนนะครับ อย่างที่ลุงคาดการเอาไว้นะครับ เพราะว่าลุงดูจากอะไรครับดูจากจังหวะ linear regression ตอนตอนตอนแรกเดิมทีมัน linear regression นี่มันอยู่แถวๆนี้นะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แต่ตอนนี้คือ จังหวะของมันนะครับมันมี bearish divergence มานะครับกับทิศทางกับด้านบนนะครับ ทีนี้ราคาก็ตอนนี้ก็กำลังดีดกลับขึ้นมากำลังจะไปที่ เจ็ดสิบ ถ้าสามารถไปที่ เจ็ดสิบ ได้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ทีนี้เราจะเห็นราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อย ออนต่อดอลลาร์นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวะที่ราคากำลังมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับกำลัง rebound ว่างั้นเถอะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราลากลากเส้นเทรดนะครับ เส้นเทรดเป็นเส้นตรงนะครับ เส้นเทรดเป็นเส้นตรงลากขึ้นไป จะสูงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ต่ำกว่าเส้นนี้นะครับ มันยังคง sideway ขึ้นไปตามเส้นนี้ ก็หมายว่ามันจะไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสำหรับราคาทองคำอันนี้เราพูดถึงลูน่าแล้วก็กลับมาที่ราคาทองคำดูทิศทางนะครับของการขึ้นของเหรียญแต่ละเหรียญจะเห็นว่ามันมีเริ่มมีสีเขียวบวกขึ้นมา หลายๆหลายๆเหรียญแล้วนะครับ ทีนี้ดู BTC เห็นไหมครับว่า มีแรงบวกขึ้นมาอยู่ที่ หมื่นหก หกร้อย หกร้อยเก้าสิบนะครับหกหมื่นไอหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดบวกไป สิบแปด สิบแปด ดอลลาร์นะครับ เมื่อ ยู เอส ดี บวกแบบนี้ แน่นอนว่าราคาของ ที เอช บี ก็ต้อง sideway กลับขึ้นไป เสร็จแล้วเราจะเข้าไปดูว่าเขามีสัญญาณการ turnaround หรือ rebound หรือเปล่า เราก็เข้ามาดู จากจากจังหวะนี้นะครับ ก็ ขยายเข้ามาก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นยังไม่มีสัญญาณการ turnaround หรือ rebound ขึ้นมานะครับ ในในจังหวะที่เป็นแบบ สาม แท่งเทียนที่ น่าจะให้สร้างความมั่นใจให้กับเรานะครับ แต่ว่า ราคาของมันก็หักหัวกลับขึ้นมาในทิศทาง สายก็กำลังชี้ขึ้นจะไปที่เส้น ห้าสิบ นะครับ เมื่อไหร่ที่มาชนเส้น ห้าสิบ ราคามันจะยิ่งพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ ราคามันจะเป็นแท่งเทียนแท่งเทียนเขียวหนานะครับ ถ้ามันมาถึงที่เส้นที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ราคามันก็กำลัง sideway มาด้านข้าง อยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะครับ ราคามันก็จะค่อย สูงขึ้นมาสั้นๆ ถ้ามันอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ แต่ถ้ามันถึง ห้าสิบ เมื่อไหร่ราคามันจะพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวหนาขึ้นไปนะครับ ต่อต่อต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เดิมทีนะครับ แต่เดิมนะครับ ถ้าเราดูจังหวะของมันก็คือว่าราคาถ้ามันอยู่ต่ำกว่า ถ้าเราใส่ตัว Bollinger Band เข้าไปก็จะเห็นว่าราคามันชนเส้น linear regression เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็อาจจะใส่ตัว เอาตัว Q ออกแล้วก็ใส่ตัว Bollinger Band เข้าไปนะครับ เห็นว่าจังหวะของมันนั้นกำลังชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band พอดีนะครับเมื่อชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็คือ กำลังตัดสินใจในการขึ้นของเขานะครับตัวนี้ส่วนกลางเราให้เป็นสีเหลือง เหลืองนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดก็ต้องเป็นสีฟ้านะครับหนาๆหน่อย ส่วนด้านล่างสุดก็ต้องเป็นสีแดง เอาแดงๆหน่อยมานี่นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้น ถ้าเราขยายเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็น มันกำลังชนเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band พอดีว่าถ้ามันชนแล้วราคายืนเหนือ อยู่จังหวะ ห้าสิบ พอดี ราคามันจะพุ่งยาวนะครับ ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับว่าตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน ห้าสิบ พอดี พรุ่งนี้ราคาจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไป การบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band ด้วยนะครับ อันนี้เราบอกล่วงหน้านะครับว่าราคาพรุ่งนี้จะต้องพุ่งขึ้นไป ก็ต้องติดตามคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับว่า สัญญาณเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า อันนี้เดิมทีก็ เดิมทีราคามันจะลง มันก็จะมันก็จะลงอย่างอย่างที่เราคาดการเอาไว้ว่ามันจะลงมาที่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน หรือ หมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้คือบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band แล้วราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ราคามันก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่มัน มันตัดสินใจสวนกระแสเลิกเลิก sideway down ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งประมาทนะครับ มันอาจจะมีการ ขึ้นแบบตัวนี้ย่อตัวแล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจว่า วันพรุ่งนี้มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วจังหวะมัน อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ พอดี ก็มันคืออยู่เหนือ ห้าสิบ พอดีก็เมื่อมันอยู่เหนือ ห้าสิบ ปุ๊บนะครับ ราคามันก็จะพุ่งขึ้นไป ทันทีนะครับ ถ้ามันอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ตรงนี้ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น กึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะพุ่งยาวขึ้นมานะครับ จะเป็นแท่งเทียน หนาขึ้นไปทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็รอติดตามดูนะครับว่าจังหวะของมันจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้มันเป็นสีเขียวแท่งยาวขึ้นไปนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ อาร์ เอส ไอ ต้องอยู่ที่ ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับว่าพรุ่งนี้นั้นถ้ามีแท่งเทียนยาวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแท่งเทียนยาวแบบนี้พุ่งขึ้นไป ถ้ามันพุ่งขึ้นไปแล้วยืนอยู่ตลอดเวลา มันก็จะ sideway ขึ้นไปแล้วเปลี่ยนแกน แกน linear regression แต่ถ้ามันขึ้นไปแล้วมันร่วงลงมาเป็นมีแท่งเทียนยาวแบบนี้ แล้วมันก็ sideway down ลงมา มันก็จะกลับเข้าไปในจุด หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นสามพัน ก็ลงต่ำไปเรื่อยๆนะครับสุดความสามารถที่จะคาดเดาได้นะครับว่ามันจะลงไปต่ำสุดๆเนี่ยมันจะไปที่ประมาณสัก หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน อย่างที่เราคาดการไว้หรือเปล่าเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับเอาวันนี้นะครับเราก็ได้ดูนะครับว่าราคาทองคำนะครับมีจะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือเปล่า เราต้องลุ้นกันต่อไป การ turnaround ของราคาเหรียญต่างๆนะครับ ตอนนี้ดอลลาร์เริ่ม เริ่ม rebound กลับขึ้นมาก่อนนะครับ จะเห็นว่าเงินบาทนั้น ยังคงไม่ขึ้นนะครับ ส่วนดอลลาร์นั้นชี้นำไปก่อนเลยตั้งทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ETH จะเป็น IOST นะครับ แล้วก็ เอส เอ็น ที นะครับ ก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ตัว H bar ก็กำลัง return กลับขึ้นไปนะครับ ตัว H bar ตัวนี้ลุงก็เพิ่งเข้าไปนะครับที่ ศูนย์ ไอ้ หนึ่งจุดห้าห้าสอง ห้าสอง นะครับลุงเข้าไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง เพราะนั้นตัวนี้มันก็เห็นว่ามันกำลังชี้ขึ้นกลับขึ้นไป แล้วก็เป็นเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการเคลื่อนตัวดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นราคามันก็จะค่อยไอ้ตัวนี้ประมาณ สาม วันมันถึงจะมันจะถึงจะอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band สาม วันราคามันก็ จะชี้ขึ้นไปใกล้ๆเส้น ห้าสิบ ก็ยังคงไม่พุ่งนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ตัวนี้ ราคาก็จะยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ลุงก็เย็นใจได้นะครับ ก็ มีทุนอยู่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเกิดมันบวกกลับขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ก็จะได้ประมาณสัก ลุงก็ได้กลับคืนไปอีกประมาณสัก สองถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็จะถอนออกไปไปเข้าอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ทุกท่านกรุณาใช้วิจารณญาณดูนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเรารอแค่มันรักษาตัวเองแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะของการ turnaround แล้วนะครับ rebound ก็คือ แท่งเทียน สาม ตัวนี้นะครับ ลุงจะชี้ให้ดูนะครับว่าการสัญญาณการกลับตัวคือแท่งเทียน สาม ตัวนี้นะครับหนึ่งวันที่ หนึ่ง จะต้องเป็นแท่งเทียนสีส้มหรือสีแดงนะครับ เป็นแท่งเทียนหนาใหญ่นะครับ วันที่สองนี่จะต้องเป็นเหมือนแท่งเทียนที่มีเป็น doji นะครับ แล้วในวันที่ สาม ต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาราคาสูงกว่าเดิมนะครับ นี่ก็คือสัญญาณการบอกว่า turnaround หรือ rebound เพราะนั้นราคามันก็จะค่อยค่อย sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไปชนด้านบนของ linear regression ลุงก็อาจจะรอขายที่ ศูนย์ ไอ้ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ได้นะครับ ลุงอาจจะตั้งขายที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็คือได้กำไรได้อะไร ถึงจะเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆลุงก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ พอจังหวะของมันก็คือดูตรงนี้มันก็จะพุ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ พอดีนะครับ ตรงนี้ที่ที่ เจ็ดสิบ พอดีนะครับ ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ จังหวะมันพอดีกันพอดี ถ้าตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ปุ๊บ มันก็จะ sideway down ลงมา มันก็จะเป็นตามหลักการ pattern ของราคานะครับ จุดต่ำสุดตรงนี้ก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้ จุดสูงสุดตรงนี้ก็เท่ากับ เจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ มันสอดคล้องกันปุ๊บก็ต้องขาย ขายออกทำกำไรนะครับ นี่คือดูลักษณะทั่วไปแล้วมันจะสอนให้เราค่อยๆรู้ว่าจุดต่ำสุด จุดสูงสุดนั้น เราจะต้องทำอะไรกับมันนะครับ มันก็จะกลายเป็น pattern ในการที่จะขายเข้าจุดที่ต่ำแล้วขายออกในจุดที่ที่มันทำกำไรสูงสุดให้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราเรารู้เรารู้เราเราดูเรารู้แบบนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นมาที่เส้น เจ็ดสิบ มันต้องขายใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรา เราลองมองกลับไปนะครับ ลองทดสอบแนวเดิมเห็นไหมครับว่า อะไรก็ตามที่มันขึ้นมาถึงเส้น เจ็ดสิบ มันก็ต้อง sideway down คนจวดจนกว่ามันจะ sideway ขึ้นไปที่ใกล้ๆเส้น เจ็ดสิบ แล้วก็จะลงอีกรอบหนึ่ง แล้วต่ำสุดก็คือเส้น ยี่สิบ เมื่อมันอยู่ป้วนเปี้ยน ยี่สิบ ต้องเข้าซื้อนะครับ เมื่อเข้าซื้อที่เส้น ยี่สิบ แล้วก็ต้องไปขายขายออกที่มันขึ้นไปที่เส้น เจ็ดสิบนะครับลักษณะทั่วไปก็จะเป็นเช่นนี้นะครับทุกท่านครับ อันนี้ลุงก็อธิบายทุกคนเข้าใจแค่ว่า เจ็ดสิบ เมื่อไหร่เราต้องขายนะครับนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ ยี่สิบ เราต้องเข้านะครับ ทุกคนช่องเอาไว้เลยได้เลยนะครับยี่สิบคือเข้าเจ็ดสิบคือขายทำกำไรอยู่แค่นี้นะครับเราไม่ต้องไปดูเขียวแดงเขียวแดงอะไรมากนะเราก็แค่ดูกรอบของการขึ้นการลงของราคา อาร์ เอส ไอ นะครับยี่สิบคือเข้า เจ็ดสิบคือขายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปธรรมชาติเมื่อมันมาที่ยี่สิบมันก็จะหาทางที่จะดีดกลับขึ้นไปที่เจ็ดสิบถูกต้องเข้าใจตรงกันนะครับนี่คือสรุปรวบยอดที่มาเป็นสไตล์สไตล์ลุงลุงเทรดคริปโตนะครับว่าลุงก็อนุมานว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ลุงเข้าใจนี่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการทำกำไรฟังคลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ท่านถ้าถ้าท่านเข้าใจท่านก็จะน่าจะทำกำไรได้อย่างลุงได้นะครับเดี๋ยวลุงจะทำให้ดูนะครับว่า ถ้าสมมติว่ายี่สิบปุ๊บลุงเข้าซื้อเจ็ดสิบปุ๊บลุงขายเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับทุกท่านครับ ด้วยความปรารถนาดี เราก็อยากให้ทุกคนทำกำไรได้เป็นอย่างลุงนะครับแต่ว่าแล้วแต่ท่านนะครับพิจารณาดูนะครับว่าท่าน จะใช้วิธีการคล้ายๆลุงหรือประยุกต์ใช้ยังไงท่านก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้กำไรนะครับแล้วก็มีกำไรกันทุกคนนะครับทุกคนก็อยากทุกคนก็ จะเป็นความเชื่อเดิมๆนะครับลุงไม่อยากจะหักล้างอะไรใครเกี่ยวกับเรื่อง วี ไอ นะครับคือถ้าเดิมๆนะในยุคที่เราไม่มีไม่มีแท็บเล็ตอยู่กับหน้าเราไม่มีแท็บเล็ตอยู่กับมือเราไม่มี mobile อยู่กับเราเหมือนปัจจุบันนี้นะครับท่านก็เป็น วี ไอ ไปเลยท่านก็ คือท่านไม่รู้ว่าสั่งซื้อสั่งขายอะไรยังไงทันทีทันใด แต่อันนี้เราทุกอย่างมันเริ่มปรับปรุงเข้ามาในอยู่สู่ยุคที่ เราอยากขายเราก็ได้ขายเราอยากซื้อเราก็ได้ซื้อ เราแค่สั่งจากหน้าของเราเองจาก ที่เราเฝ้าดูในหน้าจอตลอดเวลานะครับ คือเรามันมีความสมัยใหม่นะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเป็น วี ไอ แบบเก่าๆที่จะต้องไปเขียนจดหมายไปขอ Fundamental เก่าๆเดิมๆกว่าจะมากว่าจะอะไรปัจจุบันมันคือคริปโตที่สามารถสั่งซื้อสั่งขายได้ ด้วยตัวเราเองและด้วยตาม เอ ไอ นะครับ สั่ง เอ ไอ เอาไว้ว่าให้มันขายทำทำกำไรให้กับถึงถึงเรา ถึงเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาต้องไป เดิมๆเป็น วี ไอ เราก็สะสมเงินเข้าไป เรื่อยๆถ้ามีอายุยืน สะสมตั้งแต่ อายุสามสิบกว่าๆแล้วก็ไปห้าสิบก็ถึงรวยเป็นหลายร้อยล้านนั้นมันได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันคือไม่มีเวลาที่ไปทำอย่างนั้นนะครับทำอะไรให้รวดเร็วแล้วก็ ให้มันเป็นหลายๆเท่าตัวได้นะครับความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองนะครับก็ ระบายให้ทุกคนได้ฟังนะครับว่าในในความคิดเห็นของลุงนั้นถ้าเรามีจังหวะเรามีโอกาสมีอะไรดีๆกว่าแล้วมองเห็นรูปลักษณ์ของมันได้ง่ายกว่าเราก็ทำตาม ทำตามจังหวะขึ้นลงแค่นั้นเองนะครับทุกคนครับ ลุงก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบแค่นั้นเองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำกำไรได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พายใช้ยังไงนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากลุงเทรดคริปโตนะครับในวันที่สามมกราคมก็ยังคงเป็นวันที่หลายคนก็ยังหยุดอยู่แต่ว่า แต่มีการเดินทาง ไปมาก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วถ้าท่านมีเศษเงินเศษเหลืออะไรก็อยากจะ สวัสดีปีใหม่ใครก็ไม่รู้จะไป โอนเงินให้ใครก็มาโอนเงินสมัครสมาชิก channel นี้นะครับท่านก็จะได้ รับชมคลิปรายงานการคลิปต่างๆนะครับให้กับท่านได้รับชมเดือนละครั้งหมายว่าสมัครสมาชิกหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับก็เรียนให้ท่านทราบด้วยเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ก็ลุงก็ไม่ได้ อยากจะอะไรมากมายขอให้มันเป็นจุดวัดใจว่าเรามีใจให้แก่กันแค่นั้นเป็นที่น่าพึงพอใจสุดท้ายก็คือมันก็จะเป็นสิ่งที่ปรารถนาดีให้แก่กันท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปนะครับลุงก็หวังอย่างนั้นนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมมาดูว่าเราจะรวยขึ้นเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.